ป๊าดพี่น้อง มื้อนี้เรือสำราญเขาอีกสองลำพี่น้องเอ้ยนี่ลำแรกเด้อ พูนลำเอ่อลำนี่เข้ามื้อเช้านี่จ้ะลำลำนี่เข้ามื้อเช้าเด้อหมู่เด้ออืม พูนลำพุ่นเข้ามาได้สองมื้อละจ้ะอืม เอ่อเข้ามาได้สองมื้อละ เออเพิ่นก็มาจอดท่าอยู่โรงแรมเด้อเพื่อนเด้อนี่โรงแรมโรงแรมยังน้อยกว่ากว่าเรือเด้อเพื่อนนี่นี่โรงแรม โรงแรมเก่าแก่จ้ะอเล็กซานดาอืม ป๊าดพี่น้องอืม สมัยใหญ่มายาวคักแท้ อุ้ยเห็นยามใดก็ตื่นเต้นยามนั้น ย่างไปเบิ่งก่อน อืม มาเด้อหมู่เด้อสิพาเบิ่งเรือยักษ์เรือใหญ่ เคยเห็นบ่ อุ้ยผู้ไทยทำกับบ่ใครเห็นดอกจ้ะอืม ปะปะปะมาเบิ่งบรรยากาศจ้ะนี่โรงแรมเด้อหมู่เด้ออืม โรงแรมจ้า เขาบ่ให้เข้าดอกหมู่เอ้ยข่อยก็ย่างมาเบิ่งไกลๆยับมาไกลไกล เธอกะสิกระเทิบ กระเทิบเข้ามาสินี่ค่ะทางเข้าทางออกเด้อหมู่เด้ออืมมันก็สิมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นี่เห็นบ่ธงสีแหล่ๆน่ะ ธงสีแหล่ๆนะจ๊ะอืม อืมป๊าดพี่น้องอันมันตึกมันตึกลอยน้ำอีหลีได้นี่บักใหญ่เลยป๊าดเจ้าผู้บ่าวสองคนมารอแท้ นี่โรงแรมเด้อเพื่อนเด้ออืม เนี่ยทางนี้สิเป็นอ่าลักษณะเฮ็ดใหม่แต่ว่านี่โรงแรมเก่าเพิ่นต่อไปเรื่อยๆเด้อ ป๊าดพี่น้องเขาให้เข้าบ่ล่ะโอ้ทาง ทางจักรยานให้เข้าได้ตัวนี่ พุ่นน่ะค่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ยอือฮ้อนปานใดก็เย็นเด้ออือ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆสิพาเบิ่งเด้อ บ่เคยย่างมาทางนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยอือ ป๊าดพี่น้องมาใหญ่คักแท้เออเอาเอารูปลงเด้อมันสิได้เห็น ปื๊ดบรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้องมันสูงกว่าภูเขาเห็นบ่ภูเขาอยู่ทางหน้าน่ะเห็นบ่ ภูเขาอยู่ทางหน้ากับเรือลำนี้พี่น้องทางนี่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 อือนี่หอบังคับการเขาเด้อนี่เทิงๆนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่ป๊าดพี่น้องหอบังคับการน้อยๆนึงคือจังเขาเอาเรือลำใหญ่ไปได้ ป๊าดพี่น้องท่าเรือนี่น้ำลึกจังเลยอืม น้ำลึกจังเลยน้ำลึกจังเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องข่อยก็มาเห็นไกลๆ ปื๊ดอันนึกว่าทางนี่สิย่างเข้าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะโอ้มันเป็นไรเลยเห็นตัวนี่อยู่แถวนี้ อืม ป๊าดพี่น้องธรรมชาติสมงามแท้ป๊าดพี่น้อง น้ำคือสิเลิกแฮง ปื๊ดบางทีเขาไปได้จังไดพี่น้องมาใหญ่มายาวคักแต่เอ้ยขนาดภาพบ่ได้ขยายเด้อพี่น้องนี่ ปื๊ดพี่น้องแดดแดดแดดอืม ข่อยอ่อนซ่อนไหม ปื๊ดพี่น้อง ป๊าด เรือลำนั้นลำบักน้อยๆหนึ่งพี่น้องเบิ่งบ้านข่อยมีแต่เกาะแต่แกงมีแต่ภูแต่เขาเด้อพี่น้อง นี่อันภาพน้อยสุดแล้วเด้อค่ะ เพื่อที่สิให้หมู่เห็นเรือลำใหญ่ๆนี่นี่นี่ทั้งหัวเพิ่นเด้อพี่น้องปื๊ดปานปลาสลามใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า